เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมเยี่ยมสู่ People Playground กับ Mod Bombs Expanded ว้าวโอ้นะผมก็ยินดีต้อนรับสู่ mod ของ Bombs Expanded นะผมอ่ายินดีต้อนรับท่านผู้ชมสู่ People Playground นะผมอ่าแต่ตอนนี้กลายเป็น Body Playground ไปแล้วเรียบร้อยโอ้นะผมโอ้โอ้แล้วนี่เรามาดูรถแข่งอะไรกันเนี่ยเราไม่ได้จะมาดูรถ เราไม่ได้จะมาดูรถแข่งครับผมอ่ะครั้งนี้เนี่ยเราจะมารีวิว mod ของ Bombs Expanded นะผมก็คือเป็น mod ที่เพิ่มระเบิดเข้ามานะผมผมว่ามันเพิ่มเข้ามาแค่ สาม อันนะผมอันนี้ถือว่าไม่ใช่ระเบิดนะผมมันเป็น Cannon Ball นะผมอ่ะเขาเขียนว่ามันเนี่ยจะระเบิดเท่านั้นถ้าเกิดเอ่อชนกับอะไรบางอย่างนะผมเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะผมว่าชนกับอะไรบางอย่างเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะผมอ่าครั้งนี้ผมก็กลับมา map น้ำเหมือนเดิมนะผมอ่ามันเป็น map ที่แบบแจ่มใสนะผมเพราะมันมี เอช ทู โอ Hydrogen สอง และ Oxygen สองนะผม นี่ครับผมจะสาธิตให้ดูนะผมสมมติว่านี่ Cannon Ball ใช่ไหมผมมัน activate มันก็จะไม่ระเบิดนะผมท่านผู้ชมดูนะ เห็นไหมมันจะไม่ระเบิดนะผมแล้วผมเขย่ามันเนี่ย เห็นไหมท่านผู้ชม คนถึงกับหายไปแล้วผมเอาเป็นว่าเราเนี่ยจะมาทดสอบกับตึกอันนี้กันดีกว่าครับผมไม่ต้องตึกนี้ดีกว่าอ่า มันคือ realistic เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ what เอ่อเอ่อ <laughs> มันมันเกิดอะไรขึ้นของมัน เอาล่ะท่านผู้ชมเราจะมาลองของเอ่อ Cannon Ball กันดีกว่าครับผมอ่านี่ก็เป็นแบบในยุคแบบสมัยจีนเลยครับผมสมัยสมัยสมัยอะไรสมัยแบบเอ่อยุคโรมันอ่ะที่เขายังไม่มีปืนกันอ่ะสามสองหนึ่งบึม โอ้อืมก็ก็ก็แรงอยู่นะฮะอ่าถึงกับเป็นเทคโนโลยีแบบพันล้านปีมาแล้วอ่ะ เราเป็นอันต่อไปดีกว่าอันนี้คือ เอ็ม เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นะผมเขาบอกว่าเป็นลูกหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะผมอ่า แล้วก็เติมมี ที เอ็น ที ประมาณ ยี่สิบสามจุดแปด ตันนะผมไม่ใช่ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลนะผมอ่าแล้วก็หนักประมาณ หนึ่งร้อยสาม กิโลนะผม ดูซิว่ามันจะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย สาม สอง และหนึ่ง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคมันมันไม่ใช่กระสุน Armor Piercing Composite อะไรนะ บึมเข้าไปนี่เป็นไงท่านผู้ชม ผมว่านะผมใช้ระเบิดผิดวิธีมันต้องเสกอย่างเงี้ยแล้วก็ระเบิดแบบนี้นี่เฮ้ยมันก็มันก็มันก็ใช้ได้อยู่อ่าแต่มันก็ไม่ค่อยแรงมากแต่รูปร่างของมันมันเท่อยู่อ่า อันต่อไปครับผมอันนี้ก็คือ Mark แปดสิบสี่นะผมเขาบอกว่าเป็นระเบิด สองพัน ตันนะผมไม่ สองพัน ตันอะไรยิ่งกว่านิวเคลียร์อีก สองพัน ปอนด์นะผมอ่า แอล บี มันคืออะไรวะเดี๋ยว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 เอ่อ แอล บี meaning นะผมมันมันมันคืออะไร เรามา search ค้นหากันดีกว่าครับผมเอ่อ แอล บี meaning ใช่นะผมอ่าพวกเราเป็นคนไทย ปอนด์นะผมอ่าแปลว่าผมผมพูดถูกแล้วผมอ่ามันคือปอนด์มันคือ British นะ โอเค อันนี้คือ Mark แปดสิบสี่นะผมมันเป็นระเบิด สองพัน ปอนด์เนี่ยที่ใช้ในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับผมเอ้ยใส่ได้พอดีเลยแปลว่ามันอยากให้ผมระเบิดตรงนี้ครับผมสาม สอง หนึ่งโอ้โอ้มันมันมันก็ใช้ได้อยู่อ่ะมันมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนี้แต่มันก็แค่ต้องมีหลายๆอันน่ะบึ้มถ้ามันไม่ถล่มนะอ่าถล่มไหมครับท่านผู้ชมอือหือดูซิว่าคนนี้เขาจะรอดหรือไม่ครับผมอ่าเฮ้ยตึกตึกมันยังอยู่ไปได้ครับผมอ่าต้องเป็นหน้าที่ของระเบิดอันสุดท้ายครับผมอันนี้คือ เอส ซี สองร้อยห้าสิบนะผมอ่าเป็นระเบิดที่ drop มาจากเครื่องบิน เจ ยู แปดสิบเจ็ดนะผมอ่าในยุคสงครามโลกครั้งที่สองครับผมมีเอ่อแรงระเบิดประมาณห้าร้อยห้าสิบปอนด์นะผมสาม สอง หนึ่งบึ้มนะผม เจ ยู แปดสิบเจ็ด เนี่ยก็คือเครื่องบินนี้ครับท่านผู้ชม เจ ยู แปดสิบเจ็ด นะผมมันคือเครื่องบินที่มีเสียงไซเรนเวลาแบบ drop ลงมาเสียงเป็นอะไรที่เสียงเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยครับผมโอเคท่านผู้ชมได้เห็นภาพไปแล้วเรามามันมันมันโอ้โหมันเกี่ยวตรงนี้มันก็ยังจะอยู่ได้เนาะเอาเป็นว่าเราอยากจะใช้ระเบิดทุกชนิดนะผมในการมาระเบิดตึกนี้เพียงอีกครั้งหนึ่งนะผมอ่าดูซิว่าตึกนี้จะอวสานชีวิตหรือไม่ครับผมสาม สอง หนึ่งโอ้ yeah อวสานทั้งตึกแล้วผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังเหลือแบบคอนโดมิเนียมอยู่อันนึงอ่ะอ่านี่เรารับไม่ได้ผมต้องจบด้วย Mark แปดสิบสี่นะผมโอ้โหท่านผู้ชมผมว่าจบไม่สวยแน่ครับผมบึ้ม โอ้ my god ไม่ได้ไม่เหลืออะไรแล้วเราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนครับผมนี่คือวิธีเคลียร์สไตล์ crane gaming tv ครับผมเราจะเสกเอ่อ Netherlands Sport Reagan แล้วเราก็จะบึ้มมันมันก็เหมือนไม่ไม่ค่อยได้เคลียร์นะก็ก็ถือว่าแบบเคลียร์นิดหน่อยอะ <laughs> แต่อันนี้เคลียร์ยิ่งกว่าแค่มากดปุ่มเองเอาเป็นว่าถ้าเกิดเรามาลองกับรถถังกันดีกว่าอ่ารถถังอันนี้ที่มีเกราะโดยการใช้อิฐกับคอนกรีตนะผมเป็นการ composite armor ซึ่งกันและกันนะผมดูซิว่ามันจะกันระเบิดจากเครื่องบิน เจ ยู แปดสิบเจ็ด ได้เปล่าผมสาม สอง หนึ่งโอ้โอ้ my god มันช่างเป็นอะไรที่แบบน่าสงสารมากเลยทุกคนก็ยังไม่ตายเนาะโอเคหมุนกลับมาแล้วนะชวบนะผมอ่าตอนนี้กลายเป็นจากรถถังกลายเป็น เอส พี เอ เอ นะผมแบบตั้งปืนเฉียงแบบประมาณสักแบบถ้าเป็นแบบนี้ประมาณสักหกสิบห้าองศาผมเตรียมที่จะยิงแบบเอ่ออากาศยานนะผมเพราะว่าถ้าเกิดเรามาลองเอ่ออาวุธจากโบราณโบราณกันดีกว่าครับผมบึ้มเข้าไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะโอเคเอ่อมันต้องทดลองหลายรอบมันอาจจะแบบฟุกก็ได้ครับผมอ่าเทคโนโลยีสมัยนั้นมันทำอะไรสมัยนี้ไม่ได้หรอกเฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมันแรงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย หัวหรือว่าต้องลองกับ Panther นะผม และนี่ก็คือ Panther ตึดึงโอเค อันนี้มันเหล็กทั้งคันไง ผมว่าน่าจะได้เปรียบมากกว่า สาม สอง หนึ่ง What What สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย ไม่ระเบิดได้ไงวะ เออ โอ้โห แม่งไปทั้งคันเลยว่ะ อะไรวะเนี่ย ระเบิด ระเบิด cannonball มันจะแรงอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวผมขอทดสอบรถถังคันนี้ดีกว่า เพราะว่ามันแบบมีเกาะที่ประมาณแบบเกาะที่สมดุลมากนะครับผม เรามาลองกระสุนของ เอ็ม เจ็ด เก้า ห้า นะผม อ่า สาม สอง หนึ่ง ตึงปอง เฮ้ยระเบิดนี้ก็ก็พอๆกันนะ ก็ได้อยู่ได้อยู่นะผมอ่า ไปอันต่อไปกันดีกว่านะผมอ่าอันต่อไปก็คือระเบิดของ Mark แปดสิบสี่นะผมอ่าเป็นระเบิดที่แบบ เออแรงมากเลย ถ้ามันมาตกเหมือนใน War Thunder แล้วเราถอยรถถังไม่ไม่ทันนะผม มันก็จะเกิดสิ่งนี้ บึ้ม เฮ้ย Ammo Rack explode ระเบิดไปเลย Oh my god เหลือแค่นี้เอง <laughs> มันเหลือแค่นี้เอง แต่ปืนก็ยังใช้ได้อยู่นะผม เฮ้ยระเบิดมันก็แรง มันก็แรงอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเราลองระเบิดทุกชนิดล่ะ ใช่ครับท่านผู้ชมเราจะเอาอันนี้หนึ่งครับผมอ่าเป็นไง ถือว่าเป็นลูกโบลิ่งแล้วกัน มันคือลูกโบลิ่งครับผม ลูกโบลิ่งอะไร มันคือดินปืน เรามาสร้างมันเลยครับ อ่า เอ็ม เจ็ด เก้า ห้า เอส ซี สองห้าศูนย์ แล้วก็ Mark แปดสิบสี่ โอ้ น่ากลัวไหมครับท่านผู้ชม เราจะทำการเดี๋ยวเร็วๆมันจะระเบิดตรงนี้ไปด้วย ผมว่ามันจะไม่แฟร์ผม ผมขออนุญาตลบตรงนี้ไปก่อนนะผม อ่า เราจะระเบิดแค่ส่วนนี้พอนะผม สาม สอง และหนึ่ง บึ้ม อะไรวะทำไมมันทำไมทำทำจะเอ่อเอ่อ ไอไม่เข้าใจ อันนี้มันไม่ระเบิด มันก็เลยไม่เกิด fragmentation ไงอ่า ถ้าเกิดเราลองระเบิดอ่า Mark แปดสิบสี่ กับ Panther มันจะเกิดอะไรขึ้นนะผม ผมว่าเละทั้งคัน สาม สอง หนึ่ง Oh my god มันไม่ได้เละครับ มันหายไปทั้งคันเลย <laughs> ใช่ท่านผู้ชมมันมันหายไปทั้งคันเลยอะพระเจ้าช่วยครับผมอ่าเอามาเรามาลองรถถังคันนี้กันดีกว่าเอาผมอ่ารถถังแบบปกติดั้งเดิมครับผมอ่าผมอยากรู้ซิว่าถ้าระเบิดมันระเบิดข้างล่างเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็นจุดอ่อนของรถถังนะบึ้ม ดึงอ่ามีการระเบิดนะผมอ่า โอ้โหไอไอตรงนี้มันทำอะไรเนี่ย ระเบิดก็ไปอีกครับผม เอส ซี หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วมันคือสองร้อยห้าสิบนะผม พระเจ้าช่วย มันเป็นอะไรที่แรงมากเลย ถ้าสอดระเบิดนี้อีกอันนึงล่ะ Mark แปดสิบสี่เลยนะ บึ้ม โอเค มันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากผม เอาเป็นว่า เราจะมาจบด้วยระเบิดนี้กันดีกว่า ก็ขอบคุณมากครับที่ดูมาถึงจุดนี้ผมสำหรับใครที่มี mod อะไรอยากให้ผมเอามาลองหรือว่าอยากให้ผมเอามาเล่นในคลิปหน้าสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผมแล้วก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe แล้วผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โอ้เดี๋ยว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  ทำไมระเบิดนิวเคลียร์มันไม่ระเบิดอ๋อระเบิดนิวเคลียร์แบบต้องเก็บน้ำผมไม่งั้นมันก็จะเกิดสิ่งนี้ Oh my god โอ้โอ้ Oh my god มันเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมาก เฮ้ยไอ้พวกเศษอิฐพวกนี้มันมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยสงสัยจะเป็นพวกโรงงานระเบิดนิวเคลียร์เชอร์โนบิล ใช่แล้ว แถวนี้เขารับระเบิดโรงงานกันอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ บึ้ม Oh my god เหมือนนาปาล์มเลย โอ้โหท่านผู้ชมดู ช่างเป็นภาพอะไรที่สวยงามมากครับผม ก็ เขาเขาเหลือเขาเหลือแค่แขนอ่ะ ไม่ ก็ขอบคุณที่ดูมาถึงจุดนี้นะครับผม